เป็นคำนิยามนะครับ ต้องเติมช่องว่างนะครับ ซึ่งมันมันจะมีคำนำหน้าด้วยครับ จะเป็น a หรือ an นะครับ จุดจุดจุด is a large area of land that is thickly covered with trees อย่าลืมนะครับ อันนี้ขึ้นต้นประโยคนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องมีตัวใหญ่ด้วย
สำคัญครับต้องมีตัวขึ้นต้น a หรือ an ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่เป็นตัวใหญ่ครับ
หรือ the
ก็บอกบอกไปเลยต้องเป็นตัวใหญ่ครับเพราะว่าเป็นประโยคสมบูรณ์แบบ
ตัวอักษร อ่าใหญ่หรือเล็กสำคัญด้วยนะฮะเติมอะไรลงไปครับทีมสีเหลืองครับ a forest ทีมสีแดงครับ a forest เหมือนกันเลยฮะสะกดเหมือนกันเป๊ะเลยครับอาจารย์อดัมอะไรฮะ
นี่กำลังบิวนะครับว่าถูกต้องหรือไม่ครับ
อะไร
ทั้งสองทีมนั้น
ถูกไหมครับ
correct ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับโอ้ได้ได้หลายคำเลยเหรอ
ได้ครับก็ forest น่าจะถูกต้องที่สุด a jungle ป่าดงอะไรเงี้ยที่แบบป่าลึกนะฮะได้ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า
ที่สำคัญคำว่า forest ไม่ได้ออกเสียงว่า forest นะฮะ forest ต้อง
เออ
for แล้วก็ r rest forest forest
forest
เป็น st ตอนท้ายคำไหนก็ต้อง st st เช่นคำว่าอันดับแรกไม่ใช่ first นะฮะ first ก็คือต้องออกเสียงว่า first ถ้าสุดท้ายก็ last ถ้าอดีตก็ past มีซอมีทอก็ต้อง st <laughs> สะดุ้งนะฮะ
ตกกระจาย
โอเค
ต้องมี
ก็ออกเสียงชัดๆหน่อยครับ
จุด
เวลาเราฝึกก็เวอร์ไปก่อนนะครับ ที่ผมชอบเรียกว่าชัดเวอร์
ฮะ
แต่ไม่ได้
ชัดเวอร์
แปลว่าเวลาพูดกับฝรั่งต้องบอกว่า a forest ขนาดนั้นเดี๋ยวเราเหนื่อยแล้วก็ฝรั่งเขาตกใจเหมือนกันนะฮะ แต่เวลาเราฝึกก็เวอร์ไปก่อน forest a forest นะครับ ก็นี่แหละ a large area พื้นที่กว้างใหญ่ of land ที่ที่เป็นแผ่นดินหรือว่าอยู่บนบกนะครับ that is ที่เต็มไปด้วย thickly covered คือปกคลุมไปด้วยต้นไม้ with trees thickly แปลว่าอย่าง
หนาแน่น
หนาแน่นนะฮะหนาแน่นถูกต้องครับ
ครับ
นี่แต่ตัวที่สามอ่ะคืออะไร
เออ
ก็เป็นสวนนั่นแหละครับ botanical garden
คือส่วนที่
ก็คือ ที่ที่เต็มไปด้วยพืชผลเยอะๆนะครับ ก็คือ botanical garden ซึ่งเรารับได้เหมือนกัน jungle ได้หมดนะครับ ถ้ามันใกล้เคียงกับ forest ก็เรารับได้นะครับ
ครับ